19 ปีรัฐประหารทักษิณสู่วันสิ้นอิสรภาพ
ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครแล้วนั้น จึงให้พลเอกสนธิบุญยรัตกลินผู้บัญชาการทหารบกมาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
เดียวเนี่ยเขาตั้งใจจะเอา RPG ยิงบ้านผม แต่ คนที่ถูกใช้เนี่ยเขาก็เคารพเมียผม เขาเลยบอกว่า
ประกาศ แถลงการฉบับที่1คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้วยเป็นที่ปรากฏ
หากปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปเช่นนี้ต่อไป จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติจึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ จากการปกครองแผ่นดินเพื่อควบคุมและแก้ไขสถานการณ์ของประเทศ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ และสร้างความรู้รักสามัคคีในหมู่ประชาชน ให้ฟื้นคืนมาโดยเร็ว
แผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง ฉันจะเคียงข้างเธอมอบความหวังสร้างชีวิตใหม่ นี่คือฝันยิ่งใหญ่ ของฉัน